มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ใหม่ดาวิการ่วมเฟรมพระเอกจีน จางหลิงเฮ่อ สวยหล่อเคมีดีเวอร์ ย้อนโมเมนต์สุดฟิน กับเซียวจ้าน หลิวอีซี และหยางหยาง ทำเอาแฟนๆอิจฉาตาร้อนกันสุดๆนะคะ กับโมเมนต์สุดน่ารักของนางเอกสาวชาวไทยอย่างใหม่ดาวิกา และพระเอกหนุ่มจีนอย่างจางหลิงเฮ่อล่าสุดนะคะ ทั้งสองคนไปร่วมงานแฟชั่นโชว์ ที่เมืองฟลอเรนซ์ประเทศอิตาลีค่ะ ซึ่งสาวใหม่ไม่ได้ลุคสไตล์ชิลสดใส แต่ว่าออร่าจับอย่างมาก ขณะที่หนุ่มจางหลิงเฮ่อนั้นมาด้วยลุค all black หล่อสะกดใจแบบสุดๆไปเลยค่ะ แถมยังมีโมเมนต์ชวนอิจฉาเมื่อสาวใหม่ได้มีการร่วมเฟรมกับพระเอกหนุ่ม ทั้งยังได้พูดคุยกันด้วยล่ะค่ะว่าเป็นโมเมนต์ที่ยากจะได้เห็นจริงๆ แต่ไม่ใช่แค่นั้นนะคะ ภายในงานสาวใหม่ยังโดนเซอร์ไพรส์วันเกิดเล็กๆ ท่ามกลางแขกร่วมโต๊ะคนอื่นๆ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีหนุ่มจางหลิวเฮ่อด้วยค่ะ แต่นี่ไม่ใช่งานแรกที่ทั้งคู่เจอกัน เพราะว่าเมื่อปีที่แล้วนะคะ ที่กรุงลอนดอนสาวใหม่แล้วก็หนุ่มจางหลิงเฮ่อก็เคยร่วมเฟรมด้วยกันมาก่อน ทั้งยังได้จับมือกันแล้วก็พูดคุยกันเล็กน้อย บอกเลยว่าเคมีดีสุดๆค่ะ เป็นโมเมนต์ที่ทั้งอิจฉาทั้งฟินกันเลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ